นี่คือกล้องติดรถยนต์ที่ติดอันดับความชัดที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ชัดตลอดกาล ชัดที่สุดในไทย Axon Vector ทู ส่วนตอนกลางคืนไม่กลัวความมืด เพราะว่ามี ดับเบิลยู ดี อาร์ เปิดตัวมาแล้ว สอง ปียังติดอันดับขายดีที่สุดในตอนนี้ เรื่องความชัดหมดห่วงไปได้เลย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกันแบบเต็มๆสำหรับกล้องรุ่นนี้ คมจัดชัดจริง ระดับ Full เอช ดี เห็นเลขทะเบียนชัดกว่าสว่างกว่าแบบชัดเจน ส่วนตอนกลางคืนไม่กลัวความมืด เพราะว่ามี ดับเบิลยู ดี อาร์ ปรับแสงอัตโนมัติ บันทึกสว่างกว่า เก็บครบรอบถนนกว่า ดีกว่าแบบเห็นได้ชัด มาพร้อมดีไซน์ใหม่ไม่เหมือนใคร จอใหญ่และใสไม่หลอกตา แถมเบากว่ากล้องทั่วไปถึง สาม เท่า เบาและบางกว่าอย่างเห็นได้ชัด ไม่กดทับกระจกเดิมแน่นอนคุณเคยเห็นกล้องกระจกทั่วไปไหม กระจกเป็นสีฟ้าหลอกตา แถมจอก็อยู่ขวามือ จะมองอะไรก็มองไม่เห็น ต้องเปลี่ยนมาใช้ Axon Vector ทู กระจกใสไม่ปวดตา จออยู่ด้านซ้าย ไม่หลอกตาเหมือนกระจกฟ้าแน่นอน มาเจาะลึกกันที่หน้าจอ เจ้าตัวนี้ให้มาถึง สี่จุดห้า นิ้ว เรียกได้ว่าชัดเต็มตา ทำให้การตั้งค่าต่างๆ หรือดูภาพย้อนหลังได้แบบสบายๆ ส่วนเมนูก็เป็นภาษาไทย ตั้งค่าง่าย ตัวหนังสือชัด ไม่เด้ง ไม่เพี้ยน เลิกชนเสา เลิกชนกำแพง Axon Vector ทู จัดกล้องหลังมาให้แบบจัดเต็ม สายยาว ติดได้กับรถทุกรุ่น เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังจะแสดงเส้นกะระยะ ไม่ต้องเพ่งให้ปวดตา ถอยจอดได้ง่าย ถอยยังไงก็ไม่กลัวชน กันน้ำกันฝน จะกลางวันหรือกลางคืนก็เอาอยู่สบายๆ นอกจากนี้ยังอัดแน่นด้วยฟังก์ชันเด็ด Loop Recording บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติ หมดปัญหาเมมเต็ม Motion Detection ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่หน้ารถ เมื่อมีคนเดินผ่านกล้องจะทำการบันทึกให้ทันที และฟังก์ชันที่มีในกล้องรถราคาแพงๆ แต่เราจัดมาให้แล้วในกล้องรถรุ่นนี้เท่านั้น G-Sensor ระบบตรวจจับแรงกระแทกที่ล็อกไฟสำคัญของคุณเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หรือแรงกระแทกกับรถของคุณ และ Parking Mode บันทึกภาพให้คุณทันที เมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดรถทิ้งไว้ หมดกังวลเรื่องชนแล้วหนี เลนส์ถูกออกแบบมาให้ขยับได้ หากมุมกล้องยังไม่ตรง เบี้ยวหรือไม่ตรงองศา ก็ปรับหมุนเลนส์ได้ทันที รุ่นนี้ติดตั้งง่าย ทำได้เองเพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง เสียบเมม และครอบทับกระจกเดิม สอง ต่อสายชาร์จและกล้องหลัง สาม เสียบสายชาร์จเข้ากับที่จุดบุหรี่ แค่นี้ก็เรียบร้อย คุ้มค่าในราคาหลักร้อยกับ Axon Vector ทู กล้องติดรถยนต์ที่ติดอันดับความชัดที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ รุ่นที่รวมทุกเทคโนโลยีเอาไว้ มีวางจำหน่ายแล้วในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูในคลิปนี้ เราให้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้แถมกล้องหลังมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมอุปกรณ์ในกล่อง ให้อีกฟรีๆ และพิเศษสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรก เราจัดส่งให้ฟรี แถมเก็บเงินปลายทางได้ทั่วประเทศ รับประกันสินค้า สอง ปีเต็ม จัดส่งรวดเร็วถึงหน้าบ้าน มีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานจำนวนจำกัด สนใจเป็นเจ้าของคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ